สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Mecha BREAK เช่นเคยนะครับ โดยคลิปวันนี้เราก็จะทำการแปลบทสัมภาษณ์ของ CEO นะครับ ซึ่งก็จะมีคำถามประเภท จะมี test อีกไหม จะปรับแก้อะไรบ้าง แล้วก็รวมถึงการ spoil content ในเซิร์ฟจริงด้วยนะครับ โดยเริ่มที่คำถามแรกนะครับ คือคำถามที่ว่าทำไมถึงได้สร้างเกม Mecha BREAK ขึ้นมาครับ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เกิดเกมนี้ขึ้นครับ โดย Kris CEO ของ Mecha BREAK นะครับ ก็ได้ตอบว่าเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปนั่นแหละฮะอยู่ที่ฮ่องกง อยู่ที่จีน ดูการ์ตูน ดูการ์ตูนก็ดูการ์ตูนญี่ปุ่นฮะ ก็จะเห็นพวกหุ่นยนต์ในการ์ตูน เห็นพวกรถสปอร์ต ก็รู้สึกว่าอยากได้ในชีวิตจริงบ้าง รถสปอร์ตมันยังซื้อได้ใช่ไหมครับ แต่หุ่นยนต์มันซื้อมาขับไม่ได้ ดังนั้นเขาก็เลยมีความฝันว่าอยากสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเติมเต็มว่าอยากขับหุ่นยนต์ ก็เลยเป็นเกมนี้มานั่นเอง ซึ่งเขาก็อยู่ในวงการเกมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่มีแนวความคิดเกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์ยังไงให้มันเท่ หรือว่าเรื่องของกลไกหุ่นยนต์เลย เขาเลยยังไม่ได้สร้างเกมเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับ จนถึงวันหนึ่งเขาไปที่อังกฤษฮะ แล้วมันมีเกมยิงกันในอวกาศ แล้วรู้สึกว่ามันเท่มากอะ รู้สึกสร้างแรงบันดาลใจมาก เขาก็เลยอยากสร้างเกมหุ่นยนต์แบบนี้บ้างเหมือนกันครับ แต่เขาก็ล้มเหลวครับประมาณ สี่ห้า ครั้งอะ เพิ่งมาสำเร็จครั้งที่ห้านี่แหละ โดยมันมีเงื่อนไขว่าจะยกเลิกโปรเจกต์ทั้งหมดหรือไม่ ถ้าจะทำต่อก็ต้องให้เขาเป็นหัวหน้าในการพัฒนาเกมครับ สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทำเกมต่อไป แล้วก็กลายมาเป็น Mecha BREAK ที่พวกเราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองครับ คำถามต่อไปนะครับก็คือคำถามที่ว่ามีอนิเมะเรื่องไหนที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง Mecha BREAK บ้างไหมนะครับ ซึ่งคำตอบเราก็พอน่าจะเดาได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ใช่ครับ ก็คือ Mobile Suit Gundam แล้วก็ Macross นั่นเองครับ อย่างตัวของ Falcon นะครับ ผู้สร้างก็บอกว่าฉากต่อสู้ใน Macross ครับ ส่งผลให้เขาตัดสินใจใส่ระบบขีปนาวุธแล้วก็กลไกแปลงร่างเข้าไปใน Falcon ครับ นอกจากนี้นะครับก็ตัวของหุ่นหลายๆตัวครับก็เป็นหุ่นที่สร้างโดยนักออกแบบจากชาวญี่ปุ่นนะครับ อย่างตัวของ Inferno Aquila แล้วก็ Stego ครับก็สร้างจากทาคายุกิ ยานาเสะหรือก็คือคนออกแบบ Mobile Suit Gundam ดับเบิลโอ นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับจากหุ่นที่เปิดให้ test เนาะ สิบสาม ตัวประมาณครึ่งหนึ่งหรือ หกจุดห้า ตัวนะครับก็เป็นหุ่นที่ถูกสร้างโดยดีไซเนอร์จากญี่ปุ่นนั่นเองครับคำถามต่อไปก็คือคำถามที่ว่าได้เตรียมตัวปรับปรุงหลังจากได้รับ feedback จาก Open Beta ยังไงบ้างครับ โดย CEO นะครับก็ได้ตอบว่ามีอยู่ สอง เรื่องหลักๆที่เขาคิดว่าต้องปรับปรุงครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ mod นั่นเองครับ เขาบอกว่าเขาได้รับ feedback ว่าตัว mod นะครับหายากเกินไปในการแข่งขันแบบ หกหก เนาะ แล้วก็บางคนมองว่าจริงๆเอ๊ะระบบ หกหก มันไม่ควรใส่ mod ได้สักชิ้นครับ เขาก็เลยพยายามปรึกษากันอยู่ครับ แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าแนวคิดที่เขาว่าน่าจะทำในเซิร์ฟจริงก็คือทำให้ หกหก ไม่สามารถใส่ mod ได้นั่นเองครับ เพื่อมันทำให้การแข่งขันมันดูแฟร์ขึ้นนะครับ ใครมี mod จากแต่เดิมเก่งกว่าเพื่อนก็จะได้แบบเท่าเทียมกับเพื่อนแล้ว ต่อมาครับก็คือเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการปลดล็อกหุ่นยนต์นั่นเองครับก็คือหุ่นอย่างที่รู้ว่ามันมี สิบสาม ตัวนะครับแต่ว่าเราเริ่มต้นแค่ตัวของ Alisnet หรือว่ามีหุ่นเริ่มต้นแค่ตัวเดียวเนาะแล้วก็บางคนก็ได้เล่นหุ่นซ้ำๆอะฮะเวลาช่วงต้นเกมเนาะเพราะว่าหุ่นเรายังมีไม่เยอะแล้วก็อาจจะเล่นกับเพื่อนยากขึ้นเพราะว่าถ้าเพื่อนมีหุ่นซ้ำกับเราแล้วก็หาห้องกับเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับตัวของ CEO ครับก็เลยบอกว่ากำลังพิจารณานะครับว่าในเซิร์ฟจริงนะครับหุ่นทั้ง สิบสอง ตัวไม่รวม Inferno นะครับจะสามารถได้ฟรีเลยโดยที่ไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีครับเป็นแนวคิดที่ดีแต่ก็ต้องรอดูว่าเซิร์ฟจริงจะเป็นอย่างนี้ไหมนะครับคำถามต่อมาครับก็คือถามว่าหลังจากเปิดจริงแล้วครับจะมีหุ่นเพิ่มบ่อยแค่ไหนครับโดยคริสนะครับก็ตอบว่าเขามีหุ่นสำรองประมาณ ยี่สิบ ตัวแล้วล่ะแล้วก็มีวางแผนว่าจะปล่อยประมาณ สาม ตัวต่อซีซั่นครับซึ่งแต่ละหนึ่งซีซั่นก็จะมีระยะเวลาประมาณ สาม เดือนครับและนำมาสู่คำถามต่อมาครับคือถ้าปล่อยหุ่นบ่อยขนาดนี้แสดงว่าหุ่นมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยแล้วทางคริสก็บอกใช่ครับเพราะว่าเหตุผลก็คือตอนนี้บทบาทหุ่นมันซ้ำกันนะฮะและเกมมันก็ยังไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ครับอย่างเช่นตัวของเวลคินนะฮะมันก็เป็นแท้งตีใกล้เพียงแค่ตัวเดียวครับทำให้ทุกคนก็พยายามเลือกเวลคินกันเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับดังนั้นการที่เราสามารถเพิ่มหุ่นที่ทำหน้าที่ใกล้เคียงกันได้ครับมันจะทำให้ผู้เล่นเลือกได้หลากหลายมากขึ้นครับแล้วก็จะทำให้การแข่งขันมันดูสนุกยิ่งขึ้นนั่นเองครับคำถามต่อไปก็เกี่ยวกับโหมด Match Max นะครับว่ามันจะมีการปรับปรุงแผนที่เหมือนเกม Action อื่นๆหรือไม่อย่างนี้ครับซึ่งตัวของคริสนะครับก็บอกว่า Match Mark นะครับพัฒนาไปได้เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับโดยเขามีแผนที่จะเพิ่มบอสใหม่แล้วก็เพิ่มโหมดการเล่นใหม่เพิ่มเติมในอนาคตนะครับโดยระบบของ Match Mark ครับก็จะได้เป็นภารกิจครับได้รับ code key จากเนื้อเรื่องครับเพื่อสามารถเปิดพื้นที่ใหม่ๆใน Match Mark ได้ครับโดยตอนนี้เขากำลังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวของ quest ตรงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ครับเพราะว่าถ้าคุณเล่น Match Mark ตอนนี้นะครับใครที่เคย test มาเนาะก็จะสังเกตว่ามันมีประตูหลายจุดที่ยังปิดอยู่ครับแล้วก็ในอนาคตนะครับเราจะสามารถเปิดประตูเหล่านี้เข้าไปได้ครับแล้วก็พื้นที่ข้างในก็จะเป็น พี วี พี วี อี เหมือนเดิมครับที่ผู้เล่นก็สามารถต่อสู้เป็นทีมแล้วก็ต่อสู้กับบอสได้ครับแต่เซิร์ฟจริงก็ต้องรอดูนะครับเพราะหลายคนก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยชอบ พี วี พี เท่าไหร่เนาะอาจจะเป็น พี วี อี ล้วนก็ได้ครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับโดยคำถามต่อไปนะครับคือคำถามที่ว่าอยู่ดีๆทำไมเกมได้ใส่ตัวของ Match Mark แล้วก็โรงเก็บหุ่นที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้เข้าไปครับ ซี อี โอ นะครับก็ได้ตอบว่าเหตุผลที่เขาสร้าง Match Mark ขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวของ หกหก อะฮะมันทำให้ผู้เล่นรู้สึกเครียดเกินไปแล้วก็บางครั้งอาจจะรู้สึกท้อแท้และเสียเปรียบครับเมื่อเจอกับคนที่เก่งกว่ามากๆเช่นเจอกับผู้เล่นระดับสูงครับดังนั้นเพื่อเพิ่มโหมดให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็สนุกได้โดยต้องไม่เครียดครับเขาเลยเพิ่ม พี วี พี วี อี เข้ามานั่นเองครับส่วนของโรงเก็บหุ่นนะครับเขารู้อยากให้ผู้เล่นนะครับรู้สึกว่าตัวเองอ่ะคือนักบินครับไม่ใช่แค่คนที่เลือกหุ่นยนต์ออกมาสู้กันนะครับแล้วก็ด้วยระบบสร้างตัวละครผู้เล่นก็จะได้มีความผูกพันกับตัวละครตัวเองมากขึ้นครับแทนที่จะมองว่าก็แค่เราส่งหุ่นไปสู้กันฮะแต่อยากให้มองว่าเรานี่แหละครับคือนักบินที่กำลังขับหุ่นไปต่อสู้กันจริงๆมากกว่าครับ นอกจากนี้ตัวของโรงเก็บหุ่นนะครับก็ยังเป็นศูนย์กลางของการเล่าเนื้อเรื่องครับคือเรื่องของเนื้อเรื่องในเกมครับก็สามารถไปสำรวจได้ในโรงเก็บหุ่นนะไม่ว่าจะเป็นการมีปฏิสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี หรือว่าต่างๆนานาก็สามารถเข้าไปดูเนื้อเรื่องได้ในโรงเก็บหุ่นนั่นเองครับคำถามต่อมาคือคำถามที่ว่ามันจะมีโหมดถ่ายภาพหรือก็คือ photo mode ไหมนะครับเพราะหลายๆเกมก็มีกันเนาะซึ่ง ซี อี โอ ยืนยันเลยนะครับว่าจะมีแน่นอนในวันเปิดตัวนะครับซึ่งก็สามารถถ่ายได้ทั้งหุ่นยนต์ที่เราแต่งเลยหรือว่าถ่ายตัวนักบินของเราก็ได้นะครับ คำถามต่อมาคือคำถามที่หลายคนอาจจะอยากรู้นะครับ ก็คือใน โอ พี ที ที่ผ่านมาเนาะเขาประกาศแล้วแหละว่าจะลบข้อมูลทั้งหมดครับ ทางผู้สัมภาษณ์ครับก็เลยถาม ซี อี โอ ครับว่าแล้วมันจะมี test ไหนในอนาคตไหมที่ข้อมูลในการเล่นยังคงเก็บไว้อยู่ครับ ซึ่ง ซี อี โอ ก็ตอบเลยครับว่าไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าเขาจะไม่ test อีกแล้วครับคือเปิดครั้งหน้าจะเปิดจริงแล้วครับ คงไม่มี test อีกครั้งนึงเพราะเขามั่นใจว่าเกมนี้พร้อมเปิดให้บริการแล้วนั่นเองครับคำถามต่อมาครับก็คือนอกจากเขาทำหลายๆคนอาจจะรู้แล้วเนาะว่ามันจะมี figure Falcon นะครับจากตัวของค่ายโมโชทอยครับประกาศออกมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็หลายค่ายเอ้ยหลายที่ก็เริ่มเปิดให้ pre-order กันแล้วเนาะครับก็เลยถามว่ามันมีแผนที่จะขยายตัวของ Mecha BREAK ครับไปสู่สื่ออื่นๆหรือไม่นอกเหนือจากเกมครับซึ่งตัว ซี อี โอ ก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้กำลังพิจารณาการขยายไปสู่โมเดลสื่อต่างๆครับเช่นตัวของ figure พลาสติกโมเดลอนิเมะหรือแม้กระทั่งเป็นตัวของ Mecha Girl หรือก็คือหุ่นที่เป็นสาวน้อยครับหุ่นยนต์สาวน้อยหุ่นยนต์โดยสำหรับอนิเมะตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงการผลิตแล้วนะครับเน้นนะฮะกำลังผลิตแล้วนั่นเองครับแต่ตอนนี้ ซี อี โอ ยืนยันว่าอาจจะต้องเน้นไปที่เรื่องของการโปรโมทหุ่นที่มีอยู่ในเกมก่อนแล้วครับโดยอนิเมะก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะโปรโมทต่อไปหลังจากทำสำเร็จนั่นเองครับแต่ว่าคิดว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราอาจจะได้ดูอนิเมะ Mecha BREAK ในเร็วๆนี้นั่นเองครับมีใครรอดูอยู่ไหมฮะ โดยคำถามต่อไปก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ e-sport นะครับว่าทำไมอยู่ยีอยู่ดีๆฮะถึงได้จัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก่อนเปิดเกมอย่างนี้ครับซึ่งตัวของ ซี อี โอ ครับก็ยืนยันว่าสำหรับงานนี้นะครับก็เราไม่ได้เชิญแค่ตัวของทีมอาชีพมืออาชีพเนาะแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นที่อยู่ใน community ครับแข่งขันกันเองแล้วก็เป็นตัวแทนเข้ามาแข่งครับซึ่งเขาก็มองว่าจะอาจจะใช้โอกาสนี้นะครับในการพัฒนาต่อไปในอนาคตครับแล้วก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาจัดแข่งขันครับเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะเขาได้ทำการทดสอบภายในมาแล้วครับแล้วก็จัดทัวร์นาเมนต์มาหลายรูปแบบมาโดยตลอดครับโดยที่ตอนแรกฮะในออฟฟิศนะฮะเขาพยายามจัดการแข่งขันแล้วก็พบว่าตัวของพนักงานก็สนุกการแข่งขันใครที่ชนะก็ได้โบนัสด้วยนะครับ <laughs> คำถามต่อไปครับคือหลังจากเปิดจริงแล้วจะมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ต่อเนื่องเลยไหม ซี อี โอ ครับก็ตอบว่าหลังจากเปิดให้บริการครับเขาจะยังไม่จัดแข่งขันใหญ่ในทันทีนะฮะเพราะว่าเขาต้องการให้มี season zero ก่อนครับหรือก็คือให้ผู้เล่นนะครับค่อยๆปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆในช่วงแรกแล้วก็จะได้มีความคุ้นเคยกับตัวเกมครับหลังจากเขาได้รับ feedback แล้วครับเขาก็จะเข้าสู่ช่วงของซีซั่นหนึ่งซึ่งเขาก็จะเริ่มการวางแผนระบบจัดอันดับอย่างเป็นทางการครับแล้วค่อยค่อยผลักดันให้สู่การเป็น e-sport เต็มรูปแบบครับซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบแนวทาง e-sport ในหลายๆเกมปัจจุบันครับเช่นมีแต่ผู้เล่นหน้าเดิมๆซ้ำๆครองแชมป์ทุกซีซั่นนะครับเขาเลยพยายามสร้างภาพแวดล้อมที่ให้ทุกๆทีมมีโอกาสในการพัฒนาแล้วก็เข้ามาแข่งขันได้ตลอดเวลาครับแล้วเขาก็บอกเขาก็เป็นแฟนกีฬาจริงๆด้วยครับทั้งทัวร์ของบาสเกตบอลญี่ปุ่นที่บาสเกตบอลญี่ปุ่นก็จะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันก็เหมือน เอ็น บี เอ ฮะมีระบบ draft ก็คือมันจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาในแต่ละซีซั่นซึ่งเขามองว่าอยากให้ Mecha BREAK เป็นแบบนั้นครับก็ต้องรอดูว่าในการแข่งขันจริงๆของ Mecha BREAK จะเจอผู้เล่นใหม่เยอะแค่ไหนฮะแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องรอเปิดเซิร์ฟจริงก่อนและรอไปอีกประมาณสามเดือนถึงจะมีการแข่งขันเลยนะครับ และสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับก็คือมีเรื่องที่อยากฝากถึงผู้เล่นระหว่างที่ผู้เล่นกำลังรอเปิดจริงไหมครับสำหรับ CEO ครับบอกว่าเขาขอขอบคุณผู้เล่นทุกคนจากใจจริงครับและเขาขอบคุณ feedback ทุก feedback ด้วยนะครับเพราะ feedback นั้นมันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขามากครับและเขามองว่าในระยะยาวความสำเร็จของ Mecha BREAK ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีผู้เล่นดังนั้นผู้เล่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของเกมนี้นั่นเองครับก็นี่แหละครับเป็นบทสัมภาษณ์ของคริสนะครับ CEO ของ Mecha BREAK หรือว่า CEO ของ Amazing Season Game ด้วยนั่นเองครับหลังจากฟังบทสัมภาษณ์ไปแล้วทุกคนมีความเห็นอย่างไรบ้างครับสิ่งที่เรารู้แน่ๆชัดๆครับคือหนึ่งอะ Match Mark มันยังไม่เสร็จเนาะมันเพิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง มันจะมีพื้นที่ลับที่เรายังเปิดไม่ได้ในตอน test นะครับแต่ว่าเซิร์ฟจริงอาจจะใช้กุญแจที่ทำจาก quest นะครับไปเปิดได้และอาจจะมีบอสอยู่ด้านในครับสามสิ่งที่ดีมากๆสำหรับทุกคนคือโอกาสสูงมากๆนะครับที่เราไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อหุ่นกันแล้ววันเปิดเซิร์ฟจริงวันแรกเราอาจจะมีหุ่นทั้งหมดสิบสองตัวเก็บก็เก็บแค่ Inferno ใหม่ซึ่งเป็นอะไรที่ดีต่อผู้เล่นใหม่มากๆเลยครับแล้วก็สี่นะครับตัวของ mod ที่ใครมองว่าฟาร์มมาแล้วแบบขี้เกียจฟาร์มอะแต่ว่าถ้าไม่มี mod ก็สู้คนอื่นไม่ได้อาจจะไม่มีในหกหกแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่ามันก็จะได้เพิ่มความแฟร์เนาะ mod ก็อาจจะไปอยู่ในโหมดอื่นเช่น Match Mark หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้ครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับแล้วก็ห้านะครับเรื่องของคอนเทนต์อื่นๆนอกจากเกมครับก็จะมีเพิ่มด้วยนะครับมีนอกจากมีโมเดลเนาะแอนิเมชันนะใครชอบดูอนิเมะอนิเมะหุ่นยนต์เรื่องใหม่ Mecha BREAK ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นค่ายจีนทำหรือค่ายญี่ปุ่นทำเนาะเพราะยังไม่มีขายเอ้ยยังไม่มีข่าวออกมาแต่คิดว่าน่าจะลงทุนทำและทำออกมาได้ดีแน่ๆครับสำหรับเรื่องที่หกนะครับก็คือเรื่องของหุ่นใหม่ครับซึ่ง CEO ยืนยันแล้วครับว่ามีสต็อกหุ่นทั้งหมด ยี่สิบ ตัวในตอนนี้นะครับและเขาจะเพิ่มขึ้นมาซีซั่นละสามตัวครับหนึ่งซีซั่นก็มีสามเดือนครับหมายความว่าในสามเดือนนั้นจะมีสามตัวทีเดียวก็ได้ครับหรืออาจจะเพิ่มเดือนละตัวและเป็นสามเดือนสามตัวก็ได้ครับ ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือตอนเปิดซีซั่นศูนย์เราจะมีสิบสามตัวเสร็จแล้วก็เพิ่มมาอีกสามตัวในซีซั่นหนึ่งก็เป็นสิบหกตัวฮะก็ถือว่าหุ่นค่อนข้างมาเยอะมาไวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าการมีหุ่นเยอะๆเนาะหมายความว่าเราก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลายขึ้นเกมมันก็จะไม่น่าเบื่อนั่นเองครับอีกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการเล่นนะครับแต่ว่าอยู่ในเกมก็คือเรื่องของโรงเก็บหุ่นเนาะใครที่ได้ลอง test มาแล้วก็อาจจะรู้แล้วว่ามันมีบางคอนเทนต์ที่โดนล็อกไว้ครับคือมันมีแน่ๆแต่มันยังไม่เปิดให้ test นะครับก็จะเป็นเรื่องของยิมนะครับในโรงเก็บหุ่นจะมียิมในเซิร์ฟจริงนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของสนามยิงปืนครับก็ใครที่เคยดูกันดั้มซีดอาจจะเคยเห็นเนาะที่อาร์สลันไปยิงปืนคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอดูว่าในเซิร์ฟจริงหน้าตาจะเป็นยังไงนั่นเองครับและสำหรับคำถามสุดท้ายซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนอาจจะอยากรู้มากที่สุดนะครับแต่ก็คือว่าแล้วมันจะเปิดเซิร์ฟจริงวันไหนครับ คำตอบในตอนนี้นะครับก็คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบอะแต่ว่าจากการให้เอ่อจากคำของวงในครับหนึ่งในผู้เล่น pro player ของทางฝั่งอเมริกาครับเขาได้เล่าว่าจริงๆแล้วเซิร์ฟอะฮะจะเปิดตั้งแต่เดือนสิบปีที่แล้วแล้วครับหรือว่าคือเดือนตุลาปีที่แล้วครับหลังจาก test ตัวของเอ่อสิงหาคมเสร็จสิ้นเนาะฮะแต่ว่าปัญหาก็คือตัวของ Match Mark ครับที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวของผู้เล่นฝั่งญี่ปุ่นนี่เขารู้สึกว่าฝั่งญี่ปุ่นอะเล่นหกหกแล้วมันแบบมันเครียดคนมันไม่คุยกันก็เลยอยากสร้าง Match Mark มาเพื่อให้คนแบบรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่า Match Mark ผลตอบรับมาไม่ดีมากๆก็เลยเขาเลยเลื่อนการเปิดตัวไปนั่นเองครับแล้วก็ Match Mark ก็ใช้เวลาในการพัฒนามาเกือบจะปีหนึ่งครับดังนั้นตราบใดที่ Match Mark ยังทำไม่เสร็จสิ้น หรือว่าผลตอบรับยังไม่ดีครับผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดตัวครับ
แต่
ผมก็ทำทฤษฎีการเปิดตัวของ Mecha BREAK ไปแล้วล่ะก็สามารถไปดูใน Shorts ได้นะครับสำหรับวันเปิดตัวของ Mecha BREAK ที่เคยประกาศมานะครับก็จะเป็นช่วงของ คิว สอง หรือก็คือสปริง สองพันยี่สิบห้า ฮะจะเป็นระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนั่นเองครับซึ่งก็ต้องรอดูครับว่ามันจะเปิดในช่วงนี้จริงหรือไม่หรือว่าจะเปิดเหมือนกับที่เขามีทฤษฎีจากทางตะวันตกกันครับแต่ที่แน่ๆคือในปี สองพันยี่สิบห้า ครับเราจะได้เล่น Mecha BREAK อย่างแน่นอนฮะเพียงแค่ว่าเราจะได้เล่นช่วงต้นปีกลางปีปลายปีเท่านั้นเองครับสำหรับผมนะครับผมก็มองว่าอยากให้มันเปิดเร็วๆเนาะเพราะว่าหลายคนก็อยากเล่นแล้วล่ะผมเองก็อยากเล่นแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับก็นี่แหละครับก็คือคลิปการแปลบทสัมภาษณ์ของ CEO ฮะแล้วก็ spoil คอนเทนต์ในเกมครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะครับสำหรับผมเองผมก็เป็นหนึ่งใน content creator ของ Mecha BREAK เนาะมันก็อาจจะมีข่าววงในบางอย่างที่ผมรู้มาฮะถ้าผมรู้อะไรมาข่าวใหม่ๆข่าววงในเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตแน่นอนครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวเหล่านั้นก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลยครับมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาปุ๊บผมจะรีบทำคลิปให้อย่างแน่นอนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าครับสวัสดีครับ